แต่ไม่เคยจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่สวัสดีทุกคนนะครับผม รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอรู้กันไหมก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจคนที่เป็นของเธอแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่งไปสามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอเอากรีดหน่อย ขอบคุณมากๆครับผม ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิทธิ์ แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำมันก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอรู้กันไหมก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจคนที่เป็นของเธอแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไปแล้วเข้าไปส่งในสามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ สวัสดีทุกคนครับผม Yeah น่ารักมากๆวันนี้ก็เป็นโอกาสของ วัน Merry Christmas เพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับผมวันนี้ครับก็เป็นบรรยากาศที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่นะครับผมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าอยากฟังเสียงทุกคนพร้อมๆกันว่า อยากขอ Yeah เก็บเขา ไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องในสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องในสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ ขอบคุณครับ ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับสวัสดีน้องๆนะครับนักเรียนทุกคนแล้วก็ ด้านบนเห็นหรือเปล่าจ๊ะ ไฟพอป่ะ กานภัทรนะครับกานภัทรมาแล้วอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม เอาขอเสียงกานภัทรหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ รู้สึกดีใจมากๆครับที่มีโอกาสมาร่วมงานครับผมกับงาน Gift Fest นะครับผมที่ศูนย์การค้า Central Plaza ปิ่นเกล้าแห่งนี้นะครับผมก็จะบอกว่าวันนี้เป็นงานที่ เหมาะสมกับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้มากๆเพราะว่า เป็นงานที่ให้คุณนะครับผมสามารถที่จะมาซื้อของขวัญหรือว่าซื้อของให้กับคนที่คุณรักได้นะครับผมในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับก็จากที่ผมเดินเข้ามานะฮะบูธต่างๆที่เห็นเนี่ย สินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งว่าจะเป็นเรื่องของอาหารขนมต่างๆเสื้อผ้า โอ้โหหลากหลายมากมายมาซื้อกันได้ที่นี่เลยนะครับผมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะครับผมก็วันนี้ครับเพิ่ง ผ่านเทศกาลของคริสต์มาสมานะครับผมก็เป็นเทศกาลที่ต้องบอกว่าผมแต่งตัวมาเข้ากับธีมมากๆ หล่อป่ะ จริงเหรอ บ้าเขินแนวดิ ขอบคุณมากนะครับผม ก็ค่อนข้างจะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ก่อนออกมาก็พยายามส่องกระจกว่ามุมไหนที่มันไม่หล่อบ้างก็ ค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่ไม่เห็นด้วยครับ เอาละฮะวันนี้ก็มา ร่วมงานที่นี่ก็ต้องมีเพลงมาฝากทุกคนหลายเพลงมากๆเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลง ครึ่งใจนะครับเพลงต่อไปคือเพลง เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ เพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่ผมเนี่ย ร้องบ่อยมากๆแต่ว่าที่นี่เนี่ยและวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษของผม และผมขอร้องเพลงนี้ให้กับคนพิเศษของผมทุกคนครับผม ขอบคุณครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้ น่าจะเคยฟังกันขอบคุณครับ เวลาที่ล่วงเลยมันทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันนำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมๆกันต่อให้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป โอ้ แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใด Yeah ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันนำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย Love you ขอบคุณครับ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับเสียงปรบมือนะครับแล้วก็เสียง กรี๊ด ที่น่ารักนะครับจากนักเรียน โรงเรียนอะไรกันบ้าง ฮะ สูงหลาวิทยาลัย ผู้หญิงทั้งนั้นเลย ราชินี เราเคยแอบจีบเด็กราชินีด้วย นะครับผม สตรีวิทย์มาป่ะสตรีวิทย์ ไม่ค่อยมานะฮะ ตอนนั้นสตรีวิทย์มาด้วย อ่านะคะ แล้วแต่ครับ ไม่ไม่ได้ยินขอโทษทีครับไม่ได้ยินนะครับผมก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ผูกพันมากๆกับที่นี่นะครับผมศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าแห่งนี้เพราะว่าผมเนี่ยเรียนสวนกุหลาบแล้วก็เวลาที่มาดูหนังหรือว่ามาช้อปปิ้งเมื่อก่อนเนี่ยนะช่วงสมัยเรียนมัธยมเนี่ยก็จะมาช้อปปิ้งที่นี่เป็นประจำนะครับมาดูหนังกับเพื่อนประจำแล้วก็จะมีที่เรียนพิเศษแถวๆนี้ครับผมให้เราได้มา นั่งเรียนกับคนที่เราแบบว่าที่เราได้ถามก็ได้ไงว่าเฮ้ยวิชานี้มันยากแค่ไหน เพราะว่าผมเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนนะครับ เราก็จะมีเพื่อนๆนี่แหละข้างๆเนี่ยคอยแบบว่าให้คำแนะนำว่าเฮ้ยข้อนี้มันยากตรงนี้นะคอยติวให้เรา ครับแต่ว่า แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งมากๆในการที่ทำให้ผมไปเรียนพิเศษก็คือสาวๆนะครับ เด็กราชินีจะมีจะมีลักษณะที่จะ อ่าสองปีอะนะครับสองปีแล้วก็ผมจำได้ว่ามีมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนม.ปลายครับผมก็แอบมา นั่งเรียนแล้วก็แบบว่าเจอเด็กคนนึงแบบว่าเฮ้ย มาเรียนทุกวันเลยนะแต่ว่า ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเขาสอนหรอก นั่งมองว่าเอ้เขากินน้ำอะไรนะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณครับ โรงเรียนโรงเรียนอื่นว่าไงบ้าง สบายดีนะฮะ นี่มอะไรครับมอะไรมสี่นะครับไหนใครใครช่วงนี้ก็เพิ่งสอบ เพิ่งสอบไปปะ ทำได้ปะ จะทำได้ไงมาดูผู้ชายแบบเนี้ย ฮะ <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่นไอ้นี่คือแบ่งเวลาแล้วคือเราเราอ่านตุนไปแล้วไงตุนไปแล้วเพราะว่ารู้ว่าพี่กันเดี๋ยวพี่กันมาวันนี้ ใช่ไหมฮะอันนี้พูดเข้าข้างให้นะครับผม ดีใจมากๆวันนี้มาร่วมงานนะครับผมก็จะบอกว่าเป็นงานที่ ดีครับเพราะว่าทำให้เราได้มีโอกาสได้มาเลือกสรรสินค้านะครับที่นี่แล้วก็เป็นเป็นการเลือกสรรของที่ให้กับคนที่คุณรักในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับผมเอาละครับเพลงต่อไปครับเพลงนี้ อยากให้คนที่ มีความรักมีความรักทุกคนแล้วก็เป็นคนที่แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะบอกใครนะครับว่าความรักของเรานั้นเป็นยังไงเพลงนี้ครับ
คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือว่าวันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
ด้านนี้ว่าไงอ้าว
คนที่รักแค่ผลไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีๆซึ้งชวนฝันใฝ่ ส่งไปให้กัน เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฟ้า เติมรักกันเรื่อยไป yeah ต่อจากวัน จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป คนมีความสุขขอเสียงหน่อยได้ป่ะครับทุกคนนะ
See to the K. Your hips, curve your waist, take a dip, let me taste it.
อ่ะอ่ะ
Shorty, you must know how I do. You got me in the mood.
Yeah.
Do a little maybe let loose. And nobody else has to know, though, and they don't have to care. So I know you with it, babe.
เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฟ้า เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงฉันไร อยากรู้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ขอบคุณครับผม เอาละเอาละ เพลงช้ามาหลายเพลงแล้วเพลงช้ามาหลายเพลงแล้วอยาก dance กันหรือเปล่า อยากเห็นกันพัฒน์ dance หรือเปล่า ผมจะบอกว่าผมเนี่ยเรื่องของการ dance นี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเคยมีคนติดต่อมาฮะ ติดต่อมาว่าคุณนี่ เหมาะมากเลยนะ เหมาะที่จะร้องเพลงแบบนี้ต่อไป <laughs> นะครับผมก็ วันนี้ครับมีเพลงเพลงหนึ่งมาฝากแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นเพลงที่ชอบมากๆเพลงนี้นะครับผมมอบให้กับทุกคนในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆกับปีใหม่นี้เลยนะครับผม ชอบชอบชอบ แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ฮะ ก็เลยเก๊กฟอร์ม จำเป็นอ้อมของจำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอา one two three มาฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ ใจคงขาดวิว กลัวเธอโดนซิ้วเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดีมาช่วยกันร้องเลยทุกคน เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยิน น่ารักที่สุดเอาแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three มาฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เอาเซิร์ฟกันหน่อยเซิร์ฟกันหน่อยมา ฮะฮะฮะ อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เอา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอาว่าชื่อที่อ่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาสุดท้ายสุดท้ายว่าไงเบอร์โทรอื่นน่ะจะได้ยิน เสียงเบามากเสียงเบามากแต่เบอร์นี้ มันต้องอย่างนี้ครับผมทุกคนมาเลย ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณครับผมขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะครับ
อ้าว โอ้โห นอกเหนือจากร้องเพลงดีแล้วเอวยังดีอีกด้วย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมเป็นไงครับวันนี้มาที่นี่ เต้นสแตกเลยทีเดียว เหงื่อแตก เอาอันนี้เออมาขนมอ่ะมีใครอยากจะให้ของขวัญพี่กันไหมฮะ
ขอบคุณครับผมครับ อ่าซื้อได้ครับผมที่นี่ฮะ
<laughs> ใครใครยังไม่มีของขวัญไปซื้อได้แล้วเอามาให้
ใช่ครับผม
โอเค
คือบูธเยอะมากๆที่นี่
อืมอ่ะโอเคครับพี่กันมาฝั่งนี้หน่อยครับ
ครับผม
พี่กันครับตอนนี้มีผลอ่ะตอนนี้ของขวัญอ่า
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
นี่
โอเคเดี๋ยวเรามาฝากของขวัญกันต่อนะตอนนี้ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้าง
โอเค แป๊บนึงครับ
เหนื่อย
พี่พี่คุยกันก่อนแป๊บนึง
<laughs>
ตอนนี้ผลงานใช่ไหมครับ
ครับผม
ผลงานตอนนี้ก็ มีลูกพี่ลูกน้องครับ on air สุดท้ายแล้ว
อ่า
หมดแล้วนี่ หมดยัง
วันนี้
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
on air ตอนสุดท้ายแล้ว
ครับผม
นะครับผมก็ไม่อยากอยากไม่คือบอกว่า
แต่ถ่ายทำจบไปนานแล้ว
นะครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วก็เป็นเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นแต่ว่าพรุ่งนี้อยากให้ดูเป็นเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมกับ
ครับผม
ลูกพี่ลูกน้องสามปีเต็มๆที่ผ่านมาก็ฝากติดตามครับพรุ่งนี้หกโมงเย็นทางช่องเก้านะครับผม
อ่า
แล้วก็ปีหน้าจะมีละครเอ่อละครทีวีครับ
ครับผม
นะครับผมกับละครบัลลังก์เมฆรับบทเป็นปรกในเรื่องนะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับผม
เออ
ขอบคุณครับ โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักคนให้หรือของที่ได้
ทั้งสองอย่างครับผม
เฮ้ อ่ะโอเคไหนๆใกล้เทศกาลปีใหม่ละอวยพรปีใหม่หน่อยดีกว่าครับ
ครับ ครับผมก็ ขออวยพรให้ ทุกๆคนนะครับผมณที่นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนะครับหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียน นะครับผมคุณลุงคุณป้า
อ่าคุณพี่
คุณนะคุณพี่คุณน้าคุณยายนะครับผม
โอเค เอาหมดละหมดละโอเค
นะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับผมกับเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้แล้วก็ขอให้ใครที่ คิดสิ่งใดครับขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผมน้องๆที่จะสอบเอนทรานซ์หรือว่าสอบ final ต่างๆของของชั้นก็ขอให้สอบได้คะแนนดีๆครับผมใครที่อ่านหนังสือมาก็ขอให้ ข้อสอบออกตรงที่ที่ตัวเองอ่านมาแล้วก็ทำได้ทุกข้อขอให้ได้ Get A นะครับเกรด สี่ ทุกวิชาเลยนะครับผมสาธุครับผม
เออ ฟ้า เออถ้าเมื่อกี้นี่เอาน้ำมนต์มาพ่นพ่นได้เลยนะฮะเออค่อนข้างที่จะ
ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เด็กๆไปเยอะ
เด็กๆเยอะ
ครับผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผม
อ่า
ก็ขอให้ ขอให้ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ขอให้ดลบันดาลให้ทุกคนนะครับผมมี
โอเค
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่กับลูกหลานกันนภัทรไปนานๆนะครับผมแล้วก็ขอให้
อืม
happy happy ครับผู้หญิงก็สวยวันสวยคืน
เออ
นะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงกันทั่วหน้าเลยจ้า
อ่าอ้าวฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนช่อดอกไม้
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลายๆคนก็ได้ถ่ายภาพกันแล้วผมยังไม่ได้ถ่ายภาพเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ได้ถ่ายภาพกันไปยังฮะ
ขอบคุณครับ
ก็นี่ไงโอ้โหตั้งแต่ต้นขึ้นมาสามสี่เพลงยังไม่ถ่ายฮะ อ๋อ อยากถ่ายรูปคู่ ใช่อยากถ่ายรูปคู่ มาเรามาเซลฟี่กันหน่อยดีกว่าด้านล่าง
ดีครับ แต่ว่าไฟมันจะไม่ลงมาทางหน้าเรา เพราะว่าไฟมันมาด้านนี้
นี่ฮะ ได้ฮะพี่กันฮะฝั่งนี้เลยฮะ
เฮ้ยขาวอยู่ขาวอยู่
อีกรูปหนึ่ง
ขอบคุณครับผม
ด้านล่างเป็นไงฮะอยากถ่ายไหมยังไม่เห็นเลยเลยเขายังไม่เห็นพี่เขายังไม่เห็นเราถ่ายรูปคู่กัน เอ้าก็ยังไม่เห็นถ่ายรูปคู่ไงโอ้หลายหลายคนบอกว่าอิจฉา
อยากให้เห็นตัวถ่ายตัวตัวปะล่ะ
อยากเห็น เออ เอ้าฝากผลงานหน่อยครับฝากผลงานหน่อยครับ
ครับ เมื่อกี้นี้ก็ฝากผลงานไปแล้วนะครับผมวันนี้ขอฝากงานแล้วกันครับฝากงานที่นี่นะครับผม
ครับผม กิฟต์
Gift เออผมจะ
ควีน
fest ก่อนเลยไงคือ
เออ
Gift Fest
เออ
คือของขวัญที่เป็นมหกรรมของขวัญแล้วกันนะครับในช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้ใครที่อยากจะช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของขวัญไปให้คนที่รักสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยครับผมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าแห่งนี้นะครับผมมีทุกอย่างที่คุณต้องการ
อ่า โอเคครับปรบมือดังๆให้กับกันนภัทรนะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับอ่ะ